ถ้าใครอยากดูช่องน้องคินต้องทำไงนะ
กดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งแล้วไปดูกันเลยครับ
แน่ โทมาหา เฮ้ย backhand backhand แล้วคิดจัดการ
กระเด็นเข้าทาง
<laughs> อุ้ยเจ็บเปล่า วันนี้ เราได้ เนื้อโทมาฮอคมาจาก
แม่หมู
ร้านอะไรวะ ร้านอะไรจำไม่ได้
เดี๋ยวค่อยขึ้นแล้วกัน
คิดรู้ไหมว่า มันเป็นบัวอะไรลองดมสิ ดม <laughs>
โอ้ย
วันนี้เราจะทำเมนูอะไรคิน
ไม่รู้
ที่รู้กันก็คือต้องโรยเกลือก่อนเลย
โรยเกลือ
เอาโรย ได้จัดการ โรยเลย โรยให้มันโดน ลงเนื้อบ้างไหมก็ไม่รู้ เอาละอ่ะถูถูถู
เราจะทำเมนูอะไรวันนี้
วันนี้เราก็แค่ทำสเต็กกันแหละ จริงๆอ่ะ อยากจะแบบย่างแบบเตาถ่านหรืออะไรอย่างนี้แต่ไม่เอา เราเล่นง่ายๆเตาแก๊สนี่แหละ
เริ่มน่ากินแล้ว
เนื้อโทมาฮอคนี่ผมก็ทำไม่เป็นนะ
ไปเลย
ใช่ไหม
ไปเลย
เอ้ยใจเย็นเย็นสิพ่อหนุ่ม เดี๋ยว เราจะ กิวแบบว่า ไฟแรงก่อนเลยด้านละ1 นาทีแล้วกันไฟแรงๆเลย
เด็กๆควรทำอะไร
เด็กๆก็ควรจะระวังนะ
ควรมีผู้ปกครองนะคิมพูดสิ
ตัวเองพวกของเขาเลยครับ
เพราะอะไร
เพราะว่าเดี๋ยวเจ็บมือ
เดี๋ยวจะเจ็บมือใช่ไหมเนี่ยไฟขึ้นแล้วร้อนแล้ว มาคิน ช่วยกันไหมแตะ
ช่วยกัน
อันนี้สงไป เอาด้านไหนลงก่อนดีนะ
โอ้ย
โอ้โหล้นกระทะอะ
อ้วนไม่เด็ก
ล้นกระทะเลย
สวยที่สวย
ล้นกระทะเลยอ่ะชิ้นใหญ่มาก
ไม่อยากตาย
ไม่อยากตาย
ไม่อยากให้โดนหนูอ่ะ
ใส่น้ำมันหน่อย
ไม่โดนหรอกอยู่กับป๊าป๊า
ไม่โดนหรอกลูก โรยเกลือเพิ่มหน่อย กลัวเหรอ โรยเลยโรยเลย ใจเย็นดิพ่อหนุ่ม
ไม่กินเยอะเลย
กินโคตรเถื่อนเลย กินอยู่ครัวเถื่อนปะเนี่ย
ป๊าป๊าทำไมห่างจังอะเข้าไปหน่อยดิ
จริงๆอ่ะมันหนามากเลยนะชิ้นเนี้ยชิ้นนี้นี่โลกะอีกกี่ขีดไม่แน่ใจหนาขนาดนี้เลยนะเนี่ย หนาประมาณ2 นิ้วได้อ่ะ
ขอปลาไปใช้เอาไปที่นะ ปลาแล้วก็ เอาไปที่นะ
โอ้ย
ไม่ต้องกลัวมันจะเค็มนะเพราะว่ามันหนา มันไม่น่าเค็มมันไม่เค็มหรอก แต่ปัญหาคือไฟแรงไปหรือเปล่า
ปลาแล้วขอ
ไม่เคยทำนะชิ้นใหญ่ขนาดนี้ไม่รู้จะสุกหรือเปล่าแต่ว่าเนื้อมันกินดิบได้อย่างที่ไอซ์บอก
ใช่ค่ะ
ไอซ์ก็คือคนที่มาทำเนื้อให้เรากินวันก่อนไง
ไอคิงก็สาดใหญ่เลย
เพื่อความมัน
ตอนนี้เนื้อเป็นไง
ดูโอ้โห เอาแล้วเอาแล้ว
โอ้ยพอแล้วกิน โดนแม่
อย่าเอาเลย
ไม่เอาก็ไปลูกไม่เอาก็ไปไม่เป็นไรครับ ไปรอก็ได้เดี๋ยวป้าทำให้
หนูไม่อยากฆ่าตาย
มาเลียมบีฟใช่นึกออกแล้วมาเลียมบีฟทางร้านเนี่ยเขา คิดราคาพิเศษให้อ่ะ ผมขอเปลี่ยนกระทะหน่อยแล้วกันนะมันไม่นี่ มันแบบ นะ
อันนี้
หวังว่าทุกคนจะเข้าใจ
ร้าน
ว่ากระทะมันไม่ล็อกพอ อย่างนี้ใส่
มันล้อไป
อุ้ยแบตหล่นเลยหายเลย
อายา
สุดท้ายเราก็เสียแบตไปหนึ่งก้อน แบตไฟ นี่ข้าเอาไปข้างนอกเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ลองไปถามเขาดูว่า เขาจะกู้ชีพให้เราได้ไหม ตอนนี้เนื้อก็มีอุณหภูมิ36ขาดตอนเลยเนาะ
เอ้ยโอ้ย
ไม่รู้เนื้อจะเป็นยังไงบ้างนะเพราะว่าเมื่อกี้เราวุ่นวายกับการหามันอยู่ช่วงหนึ่งเหมือนกันนะ
เกิดโศกนาฏกรรม
โอเคมา ถอดไปเลยสุดละ เดี๋ยวเราจะเอาน้ำมันนี้รินทิ้งนะ
อ๋อ
ใส่เนย ใส่เลย เดี๋ยวจะใช้ไฟอ่อนอ่อนเลยแหละ นี่ อันนี้ใบอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วกวาหรือไทม์ไม่รู้นะ
ไทม์
ใช่ไหม
อืม
ไฟอ่อน
อืม
อ่อนไปแน่เลย เนยหอม
ใส่อะไรอีกไหม
นี่ไง นิดหน่อยครับ เอาแค่กลิ่นนะไม่ต้องแรงมาก หอมเลยอะ ไฟต้องเบาๆเดี๋ยวเนยไหม้
โอ้ ต่อเลย
ให้เนื้อมันซึมเข้าไปในเนื้อ ผมไม่รู้นะว่ามันจะออกมายังไงทุกคนแต่ว่า ผมว่าอร่อยแน่นอนอะ <laughs>
มาอีกแล้ว
ไม่ได้มาให้ความรู้นะ <laughs> มาทำให้ดูเฉยๆทำออกมาจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวเราไปลองชิมกันข้างบนเรามาดูกันดีกว่าว่า
แม่ทำมาแล้ว
ความพยายามวันนี้เราออกมาเป็นยังไงบ้าง
ระวังมือ
โอ้นี่ กินกัดก่อนเลยไหมลองงี้เลยไหม
น่ากิน
ใหญ่มากชิมหน่อย อร่อย
ก็หนูทำนี่
อย่างนี้เลย
แล้วหนูจะกินยังไง
กรอบมากเลยข้างนอกอ่ะ เรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะหั่นเลย
ว้าวไม่คิด
จะกินทั้งตัวเลยนะ
อุ้ยมันยังไงเนี่ย ไม่เคยกินเหมือนกัน เขาต้องหั่นยังไงเนี่ย เขาหั่นยังไงคุณอย่างนี้ป่ะ
แม่จริง
ก็หั่นตามรอยซี่โครง
มันไม่ออกอ่ะอุ้ย
สอกเข้าไปทีนึง
สอกเข้าไปที โอ้น่ากินมากเลยอ่ะ ว้าว อู้
โอ้โห
โดนสอกไปหลายรอบ นี่
เอา
สวยมากเลยอ่ะ
กินได้
มาหั่นกันเลย ดูซิว่าเป็นยังไงบ้าง โอ้ เอาหัวอยู่หลังทำไม
มันอยากโดนสอบอะ
โอ้โห อะไรอ่ะโอ้ย สวยมากอ่ะนี่ทำไม่เป็นจริงปะเนี่ย ดูดิ นี่ดูโอ้ยสวย
ไม่กินอะไรโชว์ให้กล้องดูสิ
นี่กินขนมปังใช่ไหมครับนี่ หั่นเลย หั่นให้หมด โอ้ชิ้น โลกว่าก็ใหญ่มากเหมือนกันนะเนี่ย โอ้เลื่อนเลยจานนี่
ชิมก่อนดิหั่นแล้วก็เข้าปากหน่อยดิ
นี่นะครับทุกคนชิ้นใหญ่ๆเลยมาชิม
นี่เราของกินมั่ง
ลอง
มาคนละชิ้นหยิบเลย
ชิ้นเดียว
ใช่นี่
ให้กล้องดูให้กล้องดูคิน
ช่ำๆ อร่อยมาก
อืม
เอา มาชิม
เอาชิม
นี่
วันนี้กินเพียว
ไม่ต้องจิ้มเลย
ๆหนา
จิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้มไม่ถึง
ไม่มีน้ำจิ้มลูกไม่มีน้ำจิ้มลูกไม่ต้องจิ้มเดี๋ยวกระจกแตกเดี๋ยวถ้วยแก้วแตก อร่อยมากอ่ะ
เป็นไงบ้าง
คืนครับ
กินเลยกินเลย
โอ้ my god เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบได้ไปสวรรค์ละ
เกือบได้ทำหมันแล้ว
มีดหล่น
ลุกกันดิ เป็นไง
นี่ดีกว่า
วางก็ได้ วางก็ได้ เนี่ย
กระดูกอร่อยมากเลย
อืม แบบผ่านไม่ขาด
อันนี้มันเป็นพังผืดก็จะแบบเหนียวแต่ว่าเนื้อนุ่มมากเลยนะ ตรงเนี้ยนุ่มสุดๆเลย ดูนะ
นี่
พอแล้ว
ทำไมดูเหนียวจังนะลูก
อืม
ไม่เอา
อืม
ไม่เลือด ไม่เลือดหนู
ไม่ใช่เลือดเนื้อ อืม
เดี๋ยวไป
ชอบแทะมากเลยผมเนี่ย
หั่นก่อนดิ
ทำไม เนื้อ อร่อยสุดเลยนะ อร่อยสุดยอดนะครับผม ตรงนี้ตัดก่อนตรงนี้จะเป็นติดเอ็นหน่อยๆนะ แต่ถ้าตรงเนี้ยอร่อยมากอะ
ถ่ายอยู่เนอะ
หั่นหนาๆให้ทุกคนกินเลย
เนี่ย อืมเช็ดเลย
เฮ้ยนี่ผมหั่นตามลายเนื้อป่ะวะเนี่ย
โอ้ยเช็ดผ้า
แย่แล้วผมหั่นตามลายเนื้อ ไหนดูดิ
ใหญ่ไหม
อืมเดี๋ยววางไว้นี่ ใหญ่ไปก็วางนี่โอ้ยเกี่ยวไหมวางนี่วางนี่ให้ป๊าป๊าหั่นให้ไหม
ลายไหนก็ไม่สน
ป๊าป๊า
อืม
ใหญ่ไป
ใหญ่ไปป๊าป๊าลูกกินใหญ่ไป
โอเคมาหั่นเล็กหน่อย
อ่ะ อันนมหน่อย
อ่ะลูกปลาหั่นเล็กๆให้ละ นี่กินคู่ขนมปังกันแหละ ผมว่าอร่อยมาก
ให้ลูกให้
ไม่กินเร็ว
ชิ้นเล็ก
ไม่กินเร็ว
ไม่กินหรอ อิ่มแล้วเหรอ
ใช่
ติดฟัน
อ่ะอันนี้อร่อย อีกคำหนึ่ง
ทำไมอ่ะ
ไม่เหนียวนิ่มมากเลย อันนั้นเหนียวก็ทิ้งไปลูกโดนเอ็น
เออวางไว้วางไว้ เหมือนมันจะแดงแต่มันพอดีนะ
พอดีมาก นุ่มมากด้วยดูดิ
เมนูเด็กอ้วน
นี่ ตรงนี้อร่อยน่าดูเลยเนี่ยมันทั้งก้อนเลยตรงเนี้ย ดูดิ โอ้โห เอาหน่อยไหมคุณ
เอามาเลย
โอ้โห ดู มันเน้นๆ
โอ้ยใหญ่ไปมาก ใหญ่มากเลย
อร่อย
ขนลุก
เนาะ
ขนลุกแล้ว
เนี่ยเก็บไว้ ทำข้าวผัด มันเนื้อนะ
ขอเนื้อหน่อย
เนื้อ
เอาพอดีคำเหมาะวางแล้วก็
เหมาะไหมขนาดนี้
เหมาะที่มันเข้าปากได้
แล้วยังไง
เข้าเลยครับ ไม่ไหวกับเอ็นเลยวะ
อืม
มีอีก
<laughs> โอเคครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
แล้วขอดูหน่อย
ดูอะไรลูก
แล้วขอดูหน่อย
หมดยังดูสิ
อร่อยมาก
ก็นี่
อะคิน
เอาโทรศัพท์ออก